สวัสดีค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่ฮักสาวอีสานทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีเด้อค่ะพี่น้อง คู่ฮักสาวอีสาน มื้อนี้อาสา ปกติพ่อสิลงมา อาสาพ่อลงมาไล่นกพี่น้อง เข้านาปัง โอ้ย จะแม่นหลายคักเด้อ จุดบั้งกะโพกก็เอาบ่อยู่พี่น้อง สิเห็นว่าไกลๆ พู้น พี่น้องสิแนมเห็นบ่นอ อันน้องนุ่นเด้อย่างไล่อยู่พู้นพี่น้อง พี่ปอนบ่ไหวแล้วตอนนี้ คือหนาวสั่นก็เลยขึ้นมาพักอยู่เถียงนา ไล่นกไปพร้อมมื้อนี้ ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนพี่น้องเอ้ย ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนจนตอนนี้ยังบ่ทันได้หยุดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้พาพี่น้องมาตามติดชีวิตของคู่ฮักสาวอีสานพี่น้อง วิถีชีวิต อยู่จั่งใดกินจั่งใดพี่น้อง อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาแต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนี้ข้าวนาปังที่เฮาเฮ็ดไว้อยู่บุรีรัมย์เนาะพี่น้อง ก็ประมาณได้อยู่ดอก 4 ไร่ 4 ไร่ 4 ไร่หน่อยๆ อยู่ดอก กำลังสิได้เกี่ยวแล้วนี่ เหลืองแล้วพี่น้อง แต่ว่าต้องมาขยันมาไล่นก บ่ไล่บ่ได้ โอ้ย ยิงแขวแกกแซกปานว่าหยังพี่น้องเอ้ย นกหลายแฮงกินข้าว อู้ น้องนุ่นย่างมาอยู่พุ้น เทิงไล่นกเทิงหาปลาพี่น้อง สิให้มาเบิ่ง พี่ปอนสิย่างปลาไว้ถ่าน้องนุ่น ออกไปบ่ได้ละตอนนี้หนาวแฮง เนี่ยปลาพี่น้อง ปลาเข็ง ตัวบักใหญ่เลย ใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่ มีใหญ่กว่านี้อีกพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง น้องนุ่นเฮาก็จับมาเมื่อกี้นี่ ตามติดชีวิตคู่ฮักสาวอีสานเด้อพี่น้อง ปัจจุบันนี้อยู่จั่งใดกินจั่งใด อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบรรยากาศดีๆ งามๆ จั่งซี้ล่ะ ฝนตกเบิดมื้อ อันนี้บ่อหอยขมเฮา บ่อปูพังแล้ว ลมแฮงคักมื้อคืน บ่ทันได้ซ่อมหรืออาจสิรื้อออกเลย รอฝนหยุดพู้นล่ะ เสร็จละ ว่าสิให้เพิ่นเบิ่งปลาตัวใหญ่เมื่อกี้ ปลาเข็งพี่น้อง มีแต่ปลาเข็งเด้อ ปลาเข็งเห็นบ่นั่น ตัวบักใหญ่เด้นั่น เห็นแต่หลังนั่น ตัวใหญ่อยู่ตัวเดียว เอาก่อนหน้านี้ให้พ่อขึ้นไปแล้ว ครึ่งหม้อหนึ่งนี่ล่ะ เว้ย ย่างปลาเข็งน้อยแล้วกินน่ะ เพี้ย ตัวใหญ่แฮง โอ้ย กินฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ หนาวๆ จั่งซี้ กินน้ำอุ่น ต้มน้ำอุ่นกินพร้อมนี่พี่น้อง มันบ่ไหว มันหนาว ฝนมันตกรินเบิดมื้อ ไล่นกบ่ไหวแล้วตอนนี้พี่ปอน น้องนุ่นสู้อยู่ผู้เดียวตอน ไปหาอีก ไหน <laughs> ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
ปลาเข็งกับโตพองามๆ
สองตัวแล้วนะจ๊ะ
นะ ไปหาเบิ่ง
นี่ มาทางพี้ มาทางพี้ นี่หาเบิ่งในป่าหญ้านี่ มันก็สิดิ้นดุกดิกดุกดิก นี่แหละ มาเอารอบแรกได้ตั้งหลายเด้อ
ระวังนำแน่เด้อ เทื่อมีเงี้ยวเขี้ยวขอ
บ่มีดอกติ ใส่ พ้ออีกบ่
บ่ทันได้พ้ออยู่
พุ้น พุ้น ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น
นี่ใช่ไหมเป็นคำที่มาจับปลาสองมือ <laughs> จับปลาสองมือ
จับปลาสองมือ อย่าให้มันหลุดเด้อ หลุดนี่อดกินเลยเด้ หาปลาต้องใจเย็นๆ เด้อ ใจฮ้อนนี่บ่พ้อแท้ล่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นพ้ออยู่แถวนี้ล่ะ ก็บ่เอาถุงมา ขนาดนั่งอยู่เถียงซื่อๆ ก็ยังพ้อแหมพี่น้อง
บ่แม่นนุ่นจับไปติ
ว้าย นั่งอยู่เถียงซื่อๆ มันก็ไต่ ไต่ขึ้นจากน้ำ นี่ตอนนั้นพี่ก็จับเอาอยู่นี่แหละนี่ นี่ อะไร ไหน
กิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งไม้
ปะ ปะ โง่ขึ้นเถอะ มาทางพี้ มาทางพี้
สองตัวแหละ
สองตัว ไปเบิ่งหม่องหั้นอีกก่อน อันนี้คือ เอ็นที่จริงก็สิคันหาอีหลีก็สิลุยกว่านี้อยู่ แต่พอดีว่าเอาโทรศัพท์มานำ <laughs> ย้านโทรศัพท์เปียกน้ำพี่น้อง มันลม เดี๋ยวสิได้อีกจักตัวบ่น้องนุ่น
น่าจะ
ก็ค่อยย่าง มันอยู่นำป่าเด้
เดี๋ยวเราขึ้นมา
มื้อวานนี่หว่านปลาหนองนี่พี่น้อง ว้าย ปลาขาวใหญ่สามตัว
ปลาเลี้ยงไว้หรือปลาธรรมชาติ
สิว่าเลี้ยงกะ
บ่เชิงแม่น
กะบ่เชิง สิว่าธรรมชาติกะแม่นอยู่ เฮาบ่ได้เลี้ยง กะปลามันไต่มาจั่งซี้แหละนี่ เทิงปลาปล่อยนำแน่
เฮาก็ไปโยนทิ้งไว้
เออ มีไหม พี่อยากไปหาตรงน้ำไหลตรงนู้นน่ะ ที่มันได้เยอะๆ น่ะ มีไหม หนาว บ่แม่นปลาหาใหม่หรอติ
ไป พอละ เอาสองตัวแค่นี้ล่ะ
สองตัว ต้องมาจอบเรื่อยๆ มันก็ขึ้นเป็นช่วงเนาะ ขึ้นมาแล้วจับเอาแล้วก็รออีกจักหน่อย เฮาก็มาจอบเรื่อยๆ
นี่ล่ะ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติ
สิว่าไปมื้อนี้เฮาได้เป็นกิโลแล้วเด้
ได้หลายแล้ว
พอเอาขึ้นไปครึ่งหม้อหนึ่งแล้วแหม
ได้แค่ 30 โตแล้วมั้ง
บ่แม่นเลย
เออ ประมาณนั้นแหละ พาพี่น้องไปเบิ่งอันที่เฮาปิ้งไว้นำ
บ่แม่นสิได้กินแล้วติ เฮาบ่ไปเบิ่งหม่องน้ำไหลพุ้นติ
บ่ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งแค่นี้ก่อน มันแสงสิบ่ได้แล้ว มันมืด
ว่าหันก็ให้เพิ่นเบิ่งอยู่
เออ เพราะว่ามันก็มีโตน้อยโตใหญ่คละกันไปเนาะ ปลาธรรมชาติ อันน่าสิท้อง มีตัวท้องอยู่นะ
ท้อง
นี่ นี่ เบิ่งโตอ้วน
ๆ มันขึ้นจากชลประทาน
แต่ว่าเฮาก็เบิ่งบ่เป็นดอก อันใดตัวผู้ตัวเมีย แต่คิดว่ามันท้องอะ
เดี๋ยว ขอถาม โอ๊ย คือจั่งหน้าขาวแท้
หน้าขาว ขาวแบบใด
ขาวแบบขี้หินหม้อแหม ลุยคักพี่น้องเอ้ย ลุยคักลุยแน่
บ่ลุยก็บ่ได้ นกหลายหลาย
แม่กระท่อมน้อยเฮาก็บ่ทันได้เสร็จอยู่พี่น้องเอ้ย
กระท่อมน้อยคือหลังใหญ่แท้ เพิ่นสิบ่ว่าติ
เอ้า กระท่อมน้อยตั๊วเนาะ
กระท่อมน้อย
เออ
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่มันทันได้แล้ว
ใส่ สุกไป
น่าจะสุกแล้ว
ให้เพิ่นเบิ่งแล้ว อยู่ในนี้มีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
เออ
มันมองไม่เห็น
บ่เห็น เออ
ฮะ อะไร จืดแล้ว
นี่ นี่ตัวใหญ่
ไหน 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 ว้าว ตัวนี้ใหญ่
เออ
คล้ายๆ ปลาหมอสีเนาะ
เออ เดี๋ยวเฮาก็สิ
โอ้ย หลายแฮงนกนั่น
แล้วเฮาก็สิล้าง แล้วก็ปิ้งเนาะ
เออ
เดี๋ยวมื้อนี้ส่ำนี้ก่อน มันมืดแล้ว เพิ่นสิเดี๋ยวบ่เห็น
เพิ่นสิเหลียวบ่เห็นเนาะ
เออ เดี๋ยวฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันเฮาเฮ็ดนาปังเทื่อแรกนกก็หลายหลาย แต่ว่าผลพลอยได้ก็นี่แหละ หาอยู่หากินเนาะ
ตามธรรมชาติ
เออ
วิถีชีวิตของคู่ฮักสาวอีสาน เออ พี่น้อง วิถีชีวิตของชาวเกษตรกรของเฮา
เออ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตเรื่องสนุกสนานของเฮาเรื่อยๆ เพราะว่าอันช่วงนี้ก็บ่ทันมีสาระอิหยังนอกจากเฮ็ดนาปังกับไล่นกเนาะ
อ่ะ ดึงหน้าลงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ จักหน่อยแต่เพิ่นเบิ่งหน้าดำๆ แล้วเท่านี้ เออ โอเค โอเค
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ